สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Minecraft Server เอ็ม ซี กูนนะครับ นี่ครับ นี่คือ spawn นะครับ เราเราจะไปดูของฟรีนะครับ ครับ ตามมาเลยครับ ทางนี้ก็จะเป็น warp นะครับ warp ส่วนทางนี้ก็จะเป็น เป็นของฟรีของฟรีครับของฟรีครับ ของฟรีนะครับ ขอให้ขอให้ทุกคนมาเล่นกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอ้ยจะมีแจก วี ไอ พี นะครับถาวรนะครับ ใครใคร เข้าใครเข้ามาตอนนี้รับสมัคร staff นะครับ รับสมัครแอดมินด้วยนะครับ อ๋อเห็นไหมครับ วันนี้หน้าผมเหมือน เหมือนอะไรครับ ผมขอถอดหัวก่อนแล้วครับนี่ครับหัวที่แท้จริงของผมครับ อุ้ยเอาชิบหาย มาดูบอร์ดแอดมินนะครับ เฮ้ยพี่บิ๊กอย่าเล่นมากดิพี่บิ๊ก ดูนะครับ นี่ครับบอร์ดแอดมินนะครับ นี่ครับ แอดคนแรกนะครับแอดบอร์ดครับ เรียกเขาว่าแอดบอร์ดแอดบอร์ดนะครับแอดเปาครับ แต่ว่า อันนี้ครับแอดคนที่สองครับผมเองครับนี่ครับหน้าหล่ออย่างนี้ครับจะมีที่ไหนครับ ผมเองครับ ผมนะครับ โอวันนี้ผมไม่มีเวลาครับขอจบเซิร์ฟเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ